ที่บริเวณศาลจังหวัดอุดรธานี นายตุลยวัฒน์ พรหมพันจันทร์ อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาคสี่ นายเพิ่มศักดิ์ สุริยวนากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาศาลจังหวัด ศาลปกครอง ศาลแขวงอุดรธานี ศาลเยาวชนและครอบครัว หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ประกอบพิธีสงฆ์ พิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เนื่องในวันรพี เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สิบสี่ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาตลับ เหตุที่ทรงเลือกศึกษาวิชาการกฎหมายเพื่อจะได้กลับมาพัฒนากฎหมายบ้านเมืองกับพัฒนาผู้พิพากษาและราชการศาลยุติธรรมให้ดีขึ้น สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระชนมายุ สี่สิบเจ็ด พรรษา ด้วยคุณูปการอันล้นพ้น เนติบัณฑิตยสภาจึงถวายการยกย่องพระองค์เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย และกำหนดให้วันที่ เจ็ด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันรพี ภายในงานยังได้จัดนิทรรศการให้ความรู้ด้านกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม ที่บริเวณลานหน้าศาลจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ศึกษา เรียนรู้เพิ่มเติม และนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย